สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข่นะครับ พามาเบิ่งภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่1 ตุลาคม 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์มีตั้งแต่เด็ดๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีอยู่อาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นว่า คันผิดนี่เพิ่นสิปิดสำนักว่าซั่นพี่น้อง จังไปเบิ่งนำกันเนาะนะครับเป็นการทำนายตัวเลข ทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม ทิดแดงพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณ นะครับ1 ตุลาคม 68พี่น้องครับ งวดนี้เด่น5กับ6เด้อนะครับ50 51 52 60 61 62นะครับ3ตัว852และก็960นะครับพี่น้องครับอาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณ งวดที่ผ่านมานี่รู้สึกว่า4 6 4 4 6เพิ่นมาอยู่เด้นะครับอาจารย์แอดหนุ่มสุพรรณก็ได้ แต่ว่าทิดแดงกับ บ่ได้ลงสู่พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับก็เลยขออนุญาตบ่เอา ใบเก่ามาเทียบนะครับ เอา ถัดมาของอาจารย์แอดยืนพี่น้องผมนะครับเป็น2ตัวข้างบนเพิ่นเด้อ45 46 96พี่น้องครับ เลขตัวเก่านะครับ46นี่นะครับตัวเก่าเลยบ่แม่นตัวกลับพร้อมเนาะ นะครับบ่ว่าเก่าบ่ว่าใหม่ก็มีโอกาสมาได้ซ้ำๆกันพี่น้อง เก่าซะแท้นี่ก็มาได้บ่มาได้นะครับ5665เป็นตัวอย่างเลยว่าซั่นต่อไปบ่ทันดนทันดีอีหยังเนาะงวดที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับ เอาอย่ามองข้ามเด้อเลขเก่าก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ถัดมาเป็น2ตัวล่างเพิ่น03 05 6 เข่ากับ70นะครับ อาจารย์แอดยืนพี่น้องครับ อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมาร์ท นะครับเพิ่นว่าจัดไปครับพี่น้องว่าซั่น27กับ57พี่น้อง27กับ57เด้อ นะครับอาจารย์สมาร์ท อันนี้เป็น3ตัวนะครับชุดเต็มของอาจารย์แอดมิดภานุพงศ์นะครับพี่น้องครับ3ตัวชุดเต็มของเพิ่น เอาพี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์แอดมิดภานุพงศ์ แคปไว้เด้อนะครับพี่น้องครับชุดเต็ม3ตัว แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้นะครับแนวทางข้างบนเพิ่นนะครับพี่น้องครับ3ตัว942 947 943 962 963 967 764 744พี่น้อง นะครับแล้วก็2ตัว42 43 47 62 63กับ67เด้อ นะครับอันนี้ก็ของอาจารย์ แอดมิดภานุพงศ์คือกันนะครับคันแม่นที่แดงจำบ่ผิดเด้คิดว่าน่าสิแม่นอยู่นะครับ แนวทางใบนี้อาจารย์หิรันแก้วเมืองนะครับผู้เพิ่นแบ่งปันมาเนาะ นะครับบนล่างพี่น้อง05 15 25 27 66 68กับ71นะครับ1ตุลาคม68เพิ่นแบ่งปันมาตั้งแต่วันที่20เนาะ นะครับอาจารย์หิรัน พาพี่น้องมาที่ข้อมูลของอาจารย์บุญรอด นะครับพี่น้องครับแนวทาง2ตัวเนาะทั้งข้างบนทั้งข้างล่างตัวนี้นะครับอันนี้เป็นข้างบนเด่น5กับ8พี่น้อง เพิ่นจับคู่กันนำ58เด้อ นะครับ51 53 59 81 83 89นะครับ58นี่ก็เลขตัวเก่าในงวดที่ผ่านมาเนาะเพิ่นออกเป็นเลขล่าง งวดนี้บ่แน่นะครับอาจจะมาออกเป็นเลขข้างบนก็ได้นะครับเก่าใหม่ก็ได้บ่สำคัญพี่น้องครับ เด่นล่างนี่1กับ7พี่น้องครับจับคู่กันนำ17 14 15 16 19 72กับ75นะครับ72กับ75นี่เด่นกว่าหมู่เพิ่นเขียนตัวใหญ่กว่าหมู่เนาะ นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์บุญรอดพี่น้องครับ2ตัวบนล่างของเพิ่นนะครับ เห็นมาอีกใบหนึ่งเนาะนะครับสำหรับคู่ตัวบนนี่ก็ได้ขออนุญาตเอาสู่เบิงนะครับใบนี้08กับ09พี่น้อง คลิปก่อนให้เบิงเอียงเนาะ28กับ29บ่เนาะนะครับคู่ตัวบนใบสีเหลืองๆนี่นะครับ พี่น้องก็เบิงซอยกันเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมี8558อยู่สำหรับใบนี้นะครับ5885ก็ไปออกข้างล่างนะครับ แนวทางของแอดนุ่มพี่น้องครับแอดนุ่ม สำหรับงวดที่ผ่านมาก็เด่น6เนาะ64พี่น้องนะครับ64นี่ มาอยู่เด้อนะครับเลขออก646เนาะนะครับ 3ตัวบนให้เป็น467มาเบิ่งงวดนี้กันนะครับพี่น้องครับงวดนี้เด่น2พี่น้องผม1ตุลาคมนะครับเด่น2เด้อ21 24 14แล้วก็3ตัวนี้124นี่แหละนะครับข้อมูลแนวทาง ของแอดหนุ่มนะครับพี่น้องครับ เอา พาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางใบนี้นะครับเบิ่งสถิติเพิ่นแล้วเนี่ยโอ้มาคักมาแน่แท้ซั่นเด้นี่แหม ทิดแดงบ่แน่ใจว่าเป็นของสำนักใดเด้อนะครับเดี๋ยวขยายสู่พี่น้องเบิ่งก่อน นะครับแอด ใหญ่บ่แอดใหม่นี่ล่ะนะครับ แอดใหญ่ผ้าโชคหรือแอดใหม่ผ้าโชคประมาณนี้ล่ะโอ้แอดไผ่แอดไผ่โอ้ยทิดแดงก็ได้เนาะ แอดไผ่ผ้าโชคเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ตัวผอพึ่งนั่นล่ะ งวดนี้ก็40 41 50กับ51นะครับพี่น้องครับ คันซ่าสถิติย้อนหลังนี่ก็ว่าคักอยู่ได้นี่เนาะนะครับ เอาพิจารณาเด้อพี่น้องผม พาพี่น้องมาที่แนวทางของอาจารย์ทอมบันไร นะครับสำหรับ1ตุลาคม68 768 468 460 760นะครับ2ตัวนี้61 62 47กับ49พี่น้องอาจารย์ทอมบ้านไร่ อีกใบหนึ่ง2ตัวที่แดงคือหาบ่เห็นน้อสันเด แนวทางใบนี้ความทรงจำนะครับพี่น้องครับ3ตัวเพิ่นกันนี่ละนะครับ868 878 858โอ้979 989 969เอ๊ะเพิ่นสิหามอีกบ่งวดนี้คือจังใดหลายคนว่าเพิ่นหามแล้วเพิ่นสิเบิ่นบ่ก็มีนะครับหลายคนเพิ่นให้เลขเบิ่นมา68 78 58นะครับ78 2เทื่อพี่น้องครับนี่89 69นะครับ808 090 070 8090 70นะครับความทรงจำพี่น้อง1ตุลาคม68นี่ล่ะ นะครับมักน้ำเพิ่นกะจวดจาดเด้อเฝ้าเลาะหาลอตเตอรี่พี่น้องครับ แต่เก่าคันเพิ่นหามแล้วเพิ่นสิเบิ่นบ่ซั่นเด้ แนวทางจากแอดได้ตังนะครับพี่น้องครับได้ตัง Channel เนาะ อันนี้เป็น ข้างล่างตัวนี้นะครับเพิ่นว่าสายไต่สุดเต็ม 41 42 47 51 52 57 61 62 67 48 58 กับ68เด้อนะครับแอดได้ตังนะครับได้ตัง Channel แนวทางของอาจารย์ทวี นะครับ7 3 6 7 6 4 7 6 5 7 6 6 7 6 3และ756นะครับ อาจารย์ทวี แนวทางใบนี้ใจมันรักนะครับพี่น้องครับ2993นะครับ29กับ93 3ตัว529 293และ593นะครับใจมันรัก ทิดแดงไม่แน่ใจว่าเป็นสำนักเดียวกันกับคนใจรักหรือบ่นะครับ อันนี้แนวทางของอาจารย์สุมาอีเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาจารย์สุมาอี ข้างล่างเพิ่นนะครับเด่นหาร่องศูนย์สามหางนี่เด่นกมูนะครับ50 56 59 80 86 89 10 16 19นะครับอาจารย์สุมาอี แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอดสินโคราชนะครับ795พี่น้องครับ475 495 74 75 94และ95พี่น้องผมตัวแดงๆนี่เพิ่นเน้นเนาะนี่795 75กับ95นี่นะครับแอดสินโคราช แนวทางของป่าปุ่ม นะครับเด่น4กับ1พี่น้องครับ841 341 41 48 34 31 81กัน4004นะครับเด่น41แล้วก็เพิ่นกระจับพร้อมเนาะครับ41คือพ่อตั้งแต่ เลขเสียงไทายของยาเฒ่านั่นแล้วเนาะพี่สาวน้องบัวเพิ่นแบ่งปันมาแหมเพิ่นฝันดีอยู่เลยพี่น้อง41นี่ก็ได้กันขึ้นมากกับเฝ้า สิพิจารณาจังไดก็เฝ้าพิจารณาเด้อนะครับ41นี่เด้ ตรงกันกับป่าปุ่มซั่นดอก เอาเนี่ยครับพี่น้องครับ อาจารย์เพิ่นว่าถ้างวดนี้หลุดปิดสำนักว่าซั่น เพิ่นว่าจังซั่นเลยเด้พี่น้องนี่นะครับ ก็สิมี14 15 18 24กับ44นำนะครับสำหรับอาจารย์ธนีก็ได้เนาะ ที่แดงอ่านชื่อเพิ่นบ่ออกนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าคันหลุดนี่ปิดสำนักว่าซั่น เอาเฮาก็มาลุ้นกันพี่น้องครับส่งกำลังใจเอาใจซอยเพิ่นเนาะนะครับให้เลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้านะครับเพิ่นจังสิบ่ได้ปิดสำนักซะเด้ พาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางมาเร็วนะครับในงวดที่ผ่านมานี่กะข้างล่างเพิ่น58พี่น้อง58ตรงๆเนาะ อันนี้คือ16กันยายนนะครับ1ตุลาคม951พี่น้อง951กับ92เด้อ951กับ92นะครับพี่น้องครับ951นี่คันแม่นพี่น้องขึ้นมักนี่ย้ายนำเด้อนะครับตัด2ตัวนำแน่95 91 51จังซี่ล่ะ นะครับมักทั้งเทิงกับกันทั้งลุมนำนะครับอันนี้มักทั้งลุมกับกันทั้งเทิงพร้อมจังซี่แหม นะครับเพื่อความ รอบขอบเนาะพี่น้องเนาะฮอดยามนั้นมันจัง เพิ่นสิว่าโอ้ย บ่ได้กันเพิ่นสิว่านั่นนะนะครับ สำหรับพี่น้องผู้คิดมักตรงกันดอกนะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องไทยตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิป นะครับขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกๆรูปภาพเด้อเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ